1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พร้อมหรือยัง อ๋อ น้องๆไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าพี่หนูเหมียวกำลังทำอะไร พี่หนูเหมียวกำลังเล่นซ่อนหาอยู่ค่ะ อ๋อ พี่หนูเหมียวมาเล่นกับเพื่อนๆในนิทานเล่มนี้ค่ะ มาเล่นด้วยกันเลยนะคะ ใครๆก็เล่นซ่อนหา เรื่องและภาพประกอบทาโร่โกมิ แปล เมธินีนุชนาคา หนูน้อยสองตัวกำลังเล่นซ่อนหากัน เป่า ยิง ชุบ ใครจะเป็นคนซ่อนก่อน พร้อมหรือยัง ยังไม่พร้อม พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ซ่อนอยู่หลังกองฟางแบบนี้หาเราไม่เจอแน่ๆแต่ทันใดนั้น เจ้ากองฟางก็พูดขึ้นว่า จุจุ เงียบหน่อยสิเธอก็เล่นซ่อนหาอยู่เหมือนกันหรือ ฉันก็กำลังเล่นซ่อนหาอยู่ล่ะ ซ่อนอยู่หลังต้นไม้แบบนี้ หาเราไม่เจอแน่ๆทันใดนั้น เจ้าต้นไม้ก็พูดขึ้นว่า จุจุ อย่าเสียงดังสิ พวกเธอก็เล่นซ่อนหาเหมือนกันหรือ ฉันก็เล่นซ่อนหาอยู่เหมือนกัน ซ่อนอยู่หลังหินก้อนใหญ่แบบนี้ หาเราไม่เจอแน่ๆแต่แล้วเจ้าหินก้อนใหญ่ก็พูดขึ้นว่า อยู่เงียบๆสิ พวกเธอทั้งหมด กำลังเล่นซ่อนหากันอยู่หรือ ฉันก็กำลังเล่นซ่อนหาอยู่เหมือนกันนะ ซ่อนอยู่หลังภูเขาแบบนี้ หาเราไม่เจอแน่ๆหาเราไม่เจอแน่ แล้วตอนนั้นเองสายลมพัดผ่าน เสียงตะโกนลั่นดังมาจากที่ไหนสักแห่ง นั่นแน่เจอแล้ว สายลมพัดพาเอาก้อนเมฆปลิวหายไปหมด เจอแล้วเจอแล้ว ภูเขาหนีไปเสียแล้ว เจอแล้วเจอแล้วก้อนหินใหญ่หนีไปเสียแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ต้นไม้ก็หนีไปแล้ว เจอแล้วเจอแล้วส่วนกองฟางก็หนีไปด้วยทีนี้หนูน้อยก็หาเพื่อนเจอแล้วเหมือนกัน ป้อง เจอแล้วเจอแล้ว เอาล่ะทีนี้ถึงตาฉันไปซ่อนบ้างแล้วนะ ทีนี้มาถึงตาน้องๆแล้วนะคะ พี่หนูเมียวมีเกมมาให้น้องๆเล่นกันค่ะ มาลองฝึกความจำกันดูนะคะ ใครกัน ตัวเล็กซุกซน ชอบวิ่งเร็วไว ส่งเสียงร้องดัง จี๊ดจี๊ด อยู่ตรงไหนเอ่ย 1 2 3 4 5 คุณหนูอยู่ตรงนี้นี่เอง ใครกัน รูปร่างกลมใหญ่เทอะทะ ชอบเดินเงอะงะ และมีปากกว้างๆไว้หาอาหาร อยู่ตรงไหนเอ่ย 1 2 3 4 5 คุณฮิปโปโปเตมัสค่ะ อยู่ตรงนี้นี่เอง ใครกัน มีงวง และมีงา ตัวโตสูงใหญ่ ส่งเสียงร้องดัง แปรนแปรน อยู่ตรงไหนเอ่ย 1 2 3 4 5 คุณช้างค่ะ อยู่ตรงนี้นี่เอง น้องๆ คะ มาฝึกความจำที่ยากขึ้นอีกนิดนะคะ จำได้ไหมคะ มีหนูทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 มีหนูทั้งหมด 3 ตัวค่ะ จำได้ไหมเอ่ย มีฮิปโปโปเตมัส ทั้งหมดกี่ตัวคะ 1 2 3 4 มีฮิปโปโปเตมัส ทั้งหมด 4 ตัวค่ะ จำได้ไหมเอ่ย มีช้างทั้งหมดกี่ตัวคะ 1 2 มีช้างทั้งหมด 2 ตัวค่ะ เกมฝึกความจำไม่ยากเกินความสามารถของน้องเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะให้สนุกกว่านี้ น้องๆต้องไปเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆค่ะ แค่นับ1ถึง10 แค่นี้เราก็สนุกกันแล้วนะคะ